ถึงโรงเรียนแล้วค่ะ แต่ออกกำลังกายดีดีมาเรียน บันไดทุกสถานที่ ถ้าบ่บันไดบ้านกับบันไดที่โรงเรียน ขึ้นเนินขึ้นหยัง นี่ก็ บรรยากาศโรงเรียนเนาะจ้ะ แม่ต่ายจะ ถ่ายข้างนอกให้เบิ่ง ส่วนคนสูบบุหรี่เขาบ่ให้สูบใกล้โรงเรียนเนาะจ้ะเขาต้องให้ขยับออกมาหม้องนี้ ข้างนอก ก็จะประมาณส่ำนี้ล่ะพี่น้อง มาเรียนนำกันบ่จ้า <laughs> ขอบคุณพี่น้องเด้อจ้าขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคน เดี๋ยวแม่ต่ายจะเข้าไปข้างในแล้ว ยังเหลือเวลาอยู่จะไปเข้าห้องน้ำแล้วก็จะไปเอา ของไปไว้ในตู้นำเนาะจ้ะ น้ำเนาะจ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคน เลิกเรียนแล้ว มื้อนี้สิฟ้าวจักหน่อย เพราะว่า เหลือแค่อีก30นาทีเนาะจ้ะแต่แม่ต่ายต้องไปรับลูกเนาะ ตรงเป๊ะเลยมื้อนี้ครูก็ได้ บ่ให้เลิกกัน5นาทีหรือ10นาทีก่อนเวลาบ่ได้มื้อนี้เพิ่นให้เลิกแบบตรงเป๊ะตรงเป๊ะก็คือตรงเป๊ะหนูก็เหลือเวลาอีก30นาทีเนาะจ้ะที่ต้องไปรับลูก โอ้ยเดี๋ยวจะถ่ายด้านนี้เดี๋ยวถ่ายไปด้านหน้าเด้อจ้ะเดี๋ยวสิเห็นคน ด้านหลังเดี๋ยวเด้อจ้ะ นั่นล่ะจ้ะ ก็ เดินทั้งเดินทั้งรีบพี่น้อง มันบ่แม่นจั่งซั้นเด้มันต้องทันเวลาเพราะหนูเขียนตารางให้ลูกน่ะพี่น้องค่ะเพราะหนู ก็ต้องไปรับลูกเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็ได้เรียนนั่น เกี่ยวกับ การสังคมหลายอยู่พี่น้อง มันได้เรียนหลายอยู่ แล้วก็ เดี๋ยวหนูจะมาพูดอีก เป็นจั่งใดเนาะจ้ะ แต่หนูคิดว่า หนูก็จะพยายาม ลงคลิปหรือว่าพยายามเข้ามา พูดไลฟ์ อาทิตย์ต่อละครั้งเนาะจ้ะ ตอบแทนพี่น้องเนาะจ้ะ คืนความสุขให้พี่น้องเฮาเนาะจ้า ถ้าบ่มาวันเสาร์ บ่วันเสาร์กับวันอาทิตย์หนูก็จะขึ้นไลฟ์ ก็มีหยังก็ถามกันได้จ้า แล้วหนูก็พยายามเนาะจ้า พยายามต้อง เดิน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 จากโรงเรียน พุ่นน่ะพี่น้องจากป่าก็ต้องไปทางพู้นอีกมีแต่ป่าตลอด เพราะมันต้องทัน เวลาที่เราเขียนตารางให้ลูกเนาะจ้ะ ถ้าสมมุติว่าถ้าเราไปบ่ทันจั่งซี้นะ ครูเขาก็จะเขียนไว้หรือว่าเราต้องโทรบอกครูจั่งซี้นะว่าฉันเลิกช้าหรือว่ามารับลูกบ่ทันจั่งซี้เขาก็จะคิดเป็น ชั่วโมงเนาะจ้ะเนาะ โอ้ยเด็กน้อยก็มาปั่นจักรยานอยู่หน้าจอนี่ โอ้ยเนาะ ต้องหมุนไปทางพี่น้องโอ้ยเด็กน้อยก็ได้ โอ้ยเนาะ <laughs> มื้อนี้ก็ เจรจากับเพื่อนๆ ก็ให้ทำงานการบงการบ้าน นำกันแล้วก็ให้พูดคุยเกี่ยวกับกลุ่มจ้ะพี่น้อง คือสมมุติว่า4คนนั่งนำกันแล้ว3คนนั่งอีกกลุ่มหนึ่ง เจ้าเว้าประวัติของเจ้าให้ฟัง แล้ว ที่เรารับฟังแล้วเราต้องไปเว้าให้ผู้อื่นฟังอีกบัดนี้และหลังจากผู้อื่นฟังแล้ว ก็ต้องรับข้อมูลจากผู้นั้นแล้วก็มาแชร์ให้ผู้นี้จั่งซี้นะแต่เราจะพูดเจรจากันว่า ประวัติน่ะมันจะถูกกันบ่ที่อันเราให้ข้อมูลไปจั่งซี้นะประมาณเขาจะให้การพูดสนทนาบ่พี่น้องภาษาไทยหนูก็แฮ่งบ่เก่งเนาะ การพูดสนทนา มื้อนี้เรียนนำครูผู้ชายจ้ะ เดินเดินเดิน เดินตลอดทาง นี่ล่ะ เป็นหยังแม่ต่ายคือเดินหน้าร้อน หน้าร้อนมันก็จะเข้าหน้าหนาวแล้วล่ะพี่น้องเดินไกลอยู่ Motionera Motionera ก็แปลว่าออกกำลังกาย ในตัวไปพร้อม เนาะจ้ะเนาะ โอ้ยเนาะเด็กน้อยโอเคพี่น้องคะเดี๋ยวก็จัง เจอกันเด้อจ้าแม่ต่ายขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าสวัสดีค่ะ เดิน เหลืออีก15ที่พี่น้อง เดินทางตรง ตรงตลอดทางสิล่ะเห็นว่ามันเป็นเนินพุ่น เป็นเนินขึ้นเนินลงเนาะ พี่น้องก็เห็นเนาะจ้ะ หนูจะเดินไปรับลูก พอเดินไปรับลูกแล้วก็จะจูงรถกลับมาอีกเด้อบ้านก็อยู่ทางพี่แม่นบ่ล่ะ <laughs> เดินเดินเดินตลอดทางเลยจ้ะ นี่ก็เป็นแฟลตใหม่บ่ แฟลต หนูคิดว่าเป็นแฟลตเช่ามั้งนี่ อพาร์ตเมนต์เช่าหนูคิดว่า ถ้าเป็นอพาร์ตเมนต์เช่า เป็นแบบใหม่เนาะจ้ะ เพราะว่าเขาทำใหม่มันก็ค่าเช่าแพงพี่น้อง ค่าเช่าแพง ก็จะมีคือเขา renovate ทุกสิ่งทุกอย่างใหม่อะเนาะ แต่อยู่สวีเดนเนี่ยอาจจะเป็นประเทศอื่นนำแต่หนูพูดเฉพาะสวีเดนเด้อจ้ะเพราะว่าแม่ต่ายอยู่สวีเดนแต่สวีเดนเนี่ยถ้าเรา เช่าอพาร์ตเมนต์เนาะจ้ะเขาก็จะมี ตู้เย็นให้พร้อมจั่งซี้นะ คือแบบว่า ทุกอพาร์ตเมนต์ต้องมีจั่งซี้ต้องมีตู้เย็นต้องมีเขาเรียกหยังน้อ element เขาเรียกหยังพี่น้อง element เฮ้ยเนาะลืมแล้วเด้ภาษา อัน คือเป็นแบบอันปรับความร้อนความร้อนความเย็นจั่งซี้น่ะ elevator อิหยังนี่ล่ะ element น่ะภาษาสวีเดนเรียกนะอันนั้นก็ต้องมี เตานี่ก็ต้องมีเพราะว่าคนก่อสร้างเขาก็ต้องทำไว้ให้ทุกอพาร์ตเมนต์เนาะจ้ะ เพราะว่าเขาจะคิดร่วมกันไปในนั้นเลยในการเช่า คิดร่วมกันมีตู้เย็นมี ตู้เสื้อผ้ามีเตา อิหยังจั่งซี้เขาจะคิดร่วมกันหมด บ้านเช่าน่ะ จะมี ส่วน โรงจอดรถจั่งซี้นี่อันนี้บ่ได้รวมอันนี้ต้องเช่า เป็นส่วนตัวพิเศษเนาะจ้ะ บางที่ก็มีต่อคิวตั้งหลายปีกว่าจะได้ที่จอดรถ ถ้าอยู่อพาร์ตเมนต์เด้อจ้ะ ก็จะประมาณส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เพราะหนูแฮ่งฟ้าวอยู่ ประมาณส่ำนี้ค่ะแล้วแม่ต่ายรีบพี่น้องคะ จั่งใดหนูก็ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจได้เลยจ้าพี่น้อง ทุกท่านทั้งหลายขอบคุณอีหลีจากใจจ้า รถเมล์ก็บ่ขึ้นดอก อันนี้จะไปทางพุ่นละทางโรงเรียนพุ่นละ ทางเซตุ่ม เดินเอา ช่วงเราเดินได้เนาะจ้ะเนาะ ออกกำลังกายไปนำในตัวพร้อม หน้าหนาวก็จั่งสิได้ซื้อเพราะว่าเดินไปแล้วก็สิลื่นเด้บัดนี้ไปส่งลูกแล้วก็จะเดินตลอดทาง บางที่เขายังบ่มาตักหิมะอิหยังจั่งซี้นะบ่มีรถ มา กรีดอันหิมะออกตักหิมะออกอิหยังจั่งซี้บ่เอาก้อนหินดินทราย มาโรยล้มมื่นน่ะแล้วพี่น้องค่ะ <laughs> โอเคค่ะพี่น้องหนูจะฟ้าวเนาะจ้ะ มองบ่เห็นหยัง <laughs> ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะขอบคุณทุกท่านค่ะ เดี๋ยววัน เสาร์หรือวันอาทิตย์นี่ล่ะเดี๋ยวแม่ต่ายจะมาไลฟ์เนาะจ้ะแม่ต่ายจะพยายามไลฟ์ ตอบแทนพี่น้องเนาะจ้ะเนาะ คุยกันหัวม่วน แม่ต่ายก็จะหัดไลฟ์ไปเรื่อยๆแต่ก็จะประมาณ อาทิตย์ละครั้งนี่ล่ะจ้า เนาะ เพราะว่าเพื่อเป็นพี่น้องจะได้มีวันหยุดพร้อมเนาะแต่ว่าวันเสาร์กับวันอาทิตย์เนาะจ้ะเด้อโอเคค่ะพี่น้อง หนูไปก่อนบัดนี้โอ้ยว่าสิไปหลายรอบแล้ว <laughs> บอกว่าแต่ไปแต่ไปก็มีแต่อยากเว้าอีกพี่น้อง สวัสดีค่ะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณจากใจสวัสดีเด้อค่ะแม่ต่ายไปแล้วต้องไปรับลูกจ้า